อันนี้กี่มีดได้นี่ต้นนี่ครับ
ประมาณ8 มีดปลายครับนี่
8 มีดปลายนะครับเนาะ
เพราะว่ามันใหม่อยู่เนาะ
ครับ
ทอดตามต้นตามอย่างนั้นมัน
8 มีดปลาย
เริ่มปรับปรุงมันก็เริ่มเนี่ยกัน
ตรง8 มีดปลายสองก๊อกหมดเลย
สองก๊อกสองก๊อกนี่เราลองบนเถอะ
อันนี้กับเป็นต้นตายนึ่งเนาะ
ครับนี่ต้นตายนึ่ง
อันนี้หมายไว้เลยนี่ได้แดงนี่ครับ
ได้แดงนี่หมายเลย
หมายไว้เลยจากที่บ่เคยออกเลยเนาะ
ออกเลย
เดี๋ยวนี้8 มีดครับเพราะ <laughs> ตีตายนึ่งครับ8 มีดจากที่บ่เคยออกเลยครับเนาะอันนี้
ฝากเลย
ครับ8 มีดอยากรู้สึกว่าปอกับแม่รู้สึกว่า ยางนี่แน่นก็
แน่นใจดีอ่ะ
นักก็บอก
นะ
นักนะครับเนาะครับ
ถ้าดีจะอีกก็จะใจต่อไปอยู่เนาะ
ครับลองฝาก
เจ้า ถ้าใครสนใจเจ้ายางปุ๋ยเอเวอเรสต์เนาะ
ครับ
ยางจะออกดี
ครับ
ออกดีกว่าที่เคยใจปุ๋ยยี่ห้ออื่นมา
ตอนท่านไทยครับมันก็บ่ค่อยออกแล้วครับ แบบยางมันก็แข็ง อีกไปนี่ท่านโดนก็ได้ผลเงียบอีกแล้ว ยางก็บ่ออก เก่าเคลื่อนเทียบเคลื่อนก็บ่ได้เพราะ100 โลครับ พอจะใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์เข้าไปแล้วก็จังเกี่ยวตามเห็นนี่แหละครับ
สุดยอดเลยว่าติจ้า
ครับ
น้ำหนักเพิ่มขึ้นครับ
ก่อนที่เรายังไม่เคยใช้ปุ๋ยเนี่ยค่ะ
ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยแต่ก่อนนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยแบบนี้ ได้น้อยตอนนี้ใช้ปุ๋ยนี้ได้เพิ่มขึ้นมาอีกมากครับเพิ่มขึ้นมาสัก100 กว่าโลก่อนที่ผมยังไม่ใช้นะครับจะน้อยได้น้อยกว่า แล้วพอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บได้เพิ่มขึ้นมา
วันนี้พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเมื่อซื้อเอเวอเรสต์ขนาด 50 กิโลกรัม ราคากระสอบละ 580 บาทจำนวน 5 กระสอบรับเพิ่มทันทีอีก 1 กระสอบและน้ำกรดหยอดยางเอเวอเรสต์จำนวน 6 ขวดพิเศษสุดเมื่อซื้อจำนวน 40 กระสอบรับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ขนาด 16 ลิตรจำนวน 1 เครื่องทันทีโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดสั่งซื้อหรือสั่งจองได้ในเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้